สวัสดีครับวันนี้พ่อครับบ่าวหยองคือเก่าครับผม วันนี้เขาสิไปเอาหางบั้งไฟนะครับทอสองนะครับ เอามาไว้แต่งไว้นะครับเขาสิไปเบิ่งหางอยู่ค่ายเพิ่นนะครับค่ายสายพิณนะครับวันนี้ไปเอาอยู่ค่ายพ่อไหมครับบ้านหนองคองครับ มาครับ สองคนถุยครับสองคนครับ
สวัสดีครับพี่น้อง
ครับเดี๋ยวฮอดบ้านเพิ่นสิได้อีกให้เบิ่งอีกเทื่อนึงครับ ครับตอนนี้ครับฮอดตอนนี้ก็ฮอดแล้วครับฮอดค่ายเพิ่นแล้วครับค่ายพ่อไหมครับสายพิณเอาหางนะครับ
5กับ7
อันนี้เป็นทอสามนะครับ
5กับ7
อันนี้เพราะอันมัดไปออกแซนะครับเดี๋ยวบังนี้
โอ้ว่าสิไปขอว่าง
<laughs>
ว่าสิไปจุดขอว่างมันสิได้ไปโอ้ฝนตก
ฝนก็จะตกครับฝนมืดแล้วครับ คือสีว่าเดี๋ยวไปแล้วครับ <laughs> สองบังเอาออกไปสองบังเอาพ่อมานี่
ว่าสิออกไปสองบัง
ครับสองบัง
ฝนสิตกเลยยานบ่ได้คืออยู่ยานมากเลยซื่ออยู่ มันแฉะมันหมองอยู่หมองเศร้ามันบ่ดีว่าซั่นเพิ่นมา หมองอยู่หมองเศร้ามันอยู่ยากก็เลยบ่มัน เลยมัดไฟเดี๋ยวมัดแล้วก็เลยมัด
สุมงไฟลาดไปนะครับ
ว่า FC ค่ายนี่หลายเลยครับพี่น้อง ไปใช้เกิดได้ยิน เสียงโทรศัพท์ถึงจวดจวดโอ้ยมันคือสายพิณแถวว่าสันเพิ่นว่า เด้ด่าเพิ่นว่า
ครับ ลาดใบร้ายครับ นี่นะครับหางที่เฮาสีเมานะครับ ตัวนี้เห็นบ่ด้วย ตัวนี้บ่ นี่นะครับหางเมาน้ำเพลินนะครับ เอาไปใส่บังอยู่บ้านนะครับอัดไปแล้ว พร้อมหนวดกุ้งนะครับ
เพิ่นว่าเด้ด่าเพิ่นว่า เพิ่นไปขายน้ำบ่มื้อ
ครับ ทางนี้กำลังอัดท่อสองครับ กำลังอัดนะครับ ท่อสองครับ ทางนี้ก็อัดกันครับ มันก็อัดท่อสองครับผม ซุ่มนี่ยุ่มมานะครับยุ่มหัวเรียบร้อยครับยางงามนะครับซุ่มนี้ เตรียมขึ้นรัดเครื่องนะครับ ครับซุ่มมัดแล้วครับ ซุ่มมัดแล้ว โอ้ลำตัวยางงามนะครับ ค่ายสายพิณนะครับ พอครับลงมังหันนะครับ สร้างมันกำลังเร่งงัดนะครับ ทางนี้เป็นกำลังสีขี้เกียจครับ เกียกำลังสีครับ สีแล้วพอดีครับ <laughs> ขี้เกียจครับผม ใหม่ๆสดๆเลยครับ หาร่างครับซุ่มสีแล้วก็มีครับพี่ เอครับตะวันนะครับ ตอง 3A นะครับ มันอยู่ร่างยักษ์บาทนะครับซูเมอร์นี่ AA นี่ ผม
จักมันเท่าไหร่บ่เพิ่น สั่งมาจากโรงงาน
เพราะอันเห็นอันเขาลงขายในกลุ่มบางเทียกับขายราคาบ่ซ้ำกันนะ <laughs> อันนี้ไปซื้ออยุดด้านไหนครับยุ่มเพื่อบ่หรือจังไหน
อันนี้สั่งมาจากโรงงานเลย
โอ้
ซุ่มร้านมันแพงอย่างเงี้ย
แม่นครับ ครับซุ่มสีแล้วเต็ม
อันนี้สั่งตรงจากโรงงาน
สั่งตรงจากโรงงานนะครับ อันนี้สีใช้กันเลยครับตัวนี้ กำลังเทเลยครับเอามาสีนะครับ โอ้ขี้เกียจเม็ดใหญ่นะวะ นะครับ ตาตะวันเม็ดใหญ่ครับ อันนั้นมันโค้งอัดยังครับทางห่างท่อสามบ่
ท่อสาม
โอ้ เดี๋ยวพายางไปเบิ่งครับ นี่ครับเพิ่งอย่างนี้ครับท่อสามนี่ โอ้ลำตัวงามครับ มองแข้งหู้ครับ ยังไปเบิ่งครับ โอ้สองโค้งเลยนะครับ ท่อสามครับ เบิ่งสากเบิ่งหมองอัดครับ ตรงนี้ก็จะเป็นหมองแท่งหูน้ำเพิ่นนะครับ แท่ง ตัวนี้ก็เยอะครับอัดแล้วซุ่มนี่ แบบงามเลยครับลำโต ท่อสองครับ ท่อสาม ครับเบิ่งการสีขี้เกียจครับ ครับบ่ได้ครับลักใส่นะครับบัดนี้ เบอร์ตะแกรงเบอร์ใดบุ เดี๋ยวฝากครับไปเบิ่ง แผนกอัดเกลือครับ แค่เราบ่ แค่เราบ่
พี่เอ๋ยพี่
เป็นหยัง การรถบ่
ตกกระเทินมาได้เป็นเสือแล้วไล่บ่ไล่เขากะตู
ฮะ
นางเสียวมิมหอ มาแต่ มตึมให้ลำพี่
กำลังเร่งอัด ไปครับเฮากระดิดกลับไปเบิ่งไฟเราอยู่หม่อง บั้งไฟไว้คือเก่าครับ แล้วกลับไป ที่โกดังหม่องไว้บั้งไฟนะครับ เอาต่อไปส่งให้มัน
ไปเบิ่งว่าเอาเนี่ย
โห กำลังติดเหลื่อมครับ
กำลังแต่งตัว อยากสู้
เมียงละเมียงยัง
กินนี่จ้ะ
งัว ยังใบเขี้ยมมันต้องเขียนไปได้หรอ ใบเขี้ยมมันต้องเอาไปสร้างเขาได้หรอ
ไม่ใส่
มันจะถอยไหมยังล่ะมัน
เอาไปถอยกลับมาจอดลงไปเกินบอกมันแอบรถมึงจะกลับถอยกลับมาบ้าน
เอ้า โอ้ย เงินไหล โอ้ยจะถอยแอบมัน นะผ้ายางบึงไฟครับท่อ3ครับเม็ด180เซนครับ หรือเม็ด80นะครับ
พี่โน่
โอ้อาจารย์เรา รับดีขนาดเลย อาจารย์ โอ้อันนี้ติดเหลี่ยมนะครับ
เดี๋ยวกุ้งตัวสาม
โอ้หลายครับครับไฟอัดเหลี่ยมใหม่ๆเลย อันนี้เป็นหนวดกุ้งท่อ3ครับ มองดัดกับมองดัดแกดเป้า
รถเมื่อไรอยู่ ไปห้องพอดีไปบักใจเลย
จังได๋มันบ่ผมว่า
จะไปทวงตัว
เดี๋ยวเธอสิไป
<laughs> เดี๋ยวถ้าเธอสิไปแล้วหัวซักลงบาน วัดดินลุกบาบาบอยู่คือเก่า
เอาใหม่
ว่าดีน้ำแกงมันไหล
ไปบอยครับ
ไปหลายบ่
ครับผมก็สิ กลับบ้านแล้วครับบ้านนี้สิเอาหางไปมัดครับบ้านนี้ใส่บังอยู่บ้านครับ แล้วคลิปหน้าเจอกันไหมครับเดี๋ยวเขามัดซื้อหางไอ้ไทยให้เบิ่งอีกครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ไปส่ำนี้ครับขอบคุณครับ